สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อปุยฝ้ายค่ะ ปีหนึ่งค่ะ
ส่วนพี่ชื่อเอนะครับ ปีหนึ่งเหมือนกับพี่ปุยฝ้ายเลย
พวกเราสองคนนะคะ เป็นตัวแทนจากสาขาวิชา
ศิลปะศึกษานะครับเย้
เย้
สาขาศิลปะศึกษาของเรานะครับ ก็จะมีหนึ่งเอกครับนั่นคือเอกศิลปะศึกษานะครับ ภาควิชาศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ศึกษาครับ
มาเริ่มกันที่เนื้อหาการเรียนของเอกเรากันเลย จะแบ่งเป็นวิชาบังคับ สี่สิบห้า หน่วยกิตค่ะ ประกอบด้วยวิชาวาดเส้น วิชาเขียนแบบ ภาพพิมพ์ จิตรกรรม ประติมากรรม งานดิจิทัล หรือว่าประวัติศาสตร์ศิลป์ค่ะ เรียกได้ว่าเราเรียนแทบจะทุกอย่างของศิลปะเลยค่ะ
นะครับ ส่วนวิชาเลือกนะครับ ก็มีกันถึง ยี่สิบ หน่วยกิตเลยนะครับ วิชาเลือกนะครับก็คือก็คือวิชาที่เรียนต่อจากวิชาบังคับนะครับ หรือว่าเป็นวิชา advance นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเรียนวิชาบังคับแล้วมันแบบยังไม่จุใจไม่เก่งพอ แล้วก็สามารถที่จะเรียน advance เสริมได้นะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นเราอยากเรียนวิชาวาดเส้น เราก็ไปลง advance วาดเส้น เราอยากลง figure เพิ่มเราก็ไปลง advance figure เราอยากจะเรียนปั้นเพิ่มแล้วก็ไป advance ปั้นนั่นเองนะครับประติมากรรมอืม
ค่ะ แล้วก็วิชาอื่นๆตามความสนใจเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ตัวอย่างเช่น วิชาเซรามิก หรือว่าวิชาการออกแบบเครื่องแต่งกายค่ะ ในเทอมที่ผ่านมาเราเรียนวิชาบังคับอะไรไปบ้างคะ
ในเทอมที่ผ่านมานะครับ เราเรียนวิชา drawing ไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
วิชา drawing นะครับเป็นวิชาพื้นฐานสำหรับการ ทำงานศิลปะทุกชนิดเลยนะครับ ซึ่งเป็น วิชาเริ่มต้นแล้วก็วิชาที่ทุกคนควรจะ ได้รับการเรียนรู้นะครับ วิชา drawing เนี่ยก็เขาสอนเกี่ยวกับ เริ่มแรกเลยก็จะเป็น
การวาด
การวาด
รูปร่างรูปทรงเนาะ
รูปทรงเรขาคณิตนะครับ ตั้งแต่วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ไปจนถึง การจัด composition นะครับ การเอาหุ่นเอาแก้วใสเอาเหล็กเอา อะไรต่างๆนานามาจัดเรียงกันกลายเป็นหุ่น แล้วก็ให้นิสิตเนี่ยไปเขียนไปวาดนะครับ ออกมาเป็นหนึ่งชิ้นงานนะครับ ซึ่งชิ้นงานชิ้นนั้นก็จะเป็นงาน final นะครับ ของเทอมนะครับ
อืม งานที่พีคที่สุดของเทอมก็คืองาน final แล้วนะ
ใช่ครับ เป็นงานที่ ดูเดือดเลือดพล่าน
เนื่องจากมีขนาดถึง
เอ หนึ่ง กันเลยทีเดียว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 
ค่ะ เรียกได้ว่าอดหลับอดนอนทำงานกันเลยนะคะ
แต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งงานที่สนุกมากๆนะครับ เป็นงานที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็วิชาบังคับอีกวิชาหนึ่งที่เราเรียนกันในเทอมที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นวิชาประติมากรรมสำหรับครูค่ะ
หรือว่าปั้นนั่นเองฮะ
ใช่ค่ะ เราจะปั้นดินเหนียวกันค่ะ เราเนี่ยได้เรียนตั้งแต่การทำซิลิโคน การหล่อปูนปลาสเตอร์ หรือว่าการปั้นนูนต่ำ การปั้นนูนสูง การปั้นลอยตัว หรือแม้กระทั่งปั้นหุ่นเหลี่ยม ปั้นคนเหมือนก็มีเหมือนกันค่ะ
ปั้นเพื่อน
ในเอก
ตัวเองในเอกก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อใครแอบชอบกันในเอกก็สามารถปั้นให้กันได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่กำลังสงสัยว่าเราเรียนจบแล้วเราจะทำอาชีพอะไรได้บ้างเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ เราเรียนจบครุศาสตร์เนาะเราก็สามารถไปเป็นครูศิลปะในโรงเรียนได้นะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่า ทักษะที่เรามีเนี่ยสอนได้ตั้งแต่อนุบาลยันชั้นมัธยมเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะไปเป็นภัณฑารักษ์หรือว่าผู้นำชมด้านศิลปะวัฒนธรรมก็ได้เช่นกันค่ะ
และนอกจากนี้นะครับเราสามารถไปเป็นนักวิจัยหรือว่านักวิชาการด้านศิลปะนะครับแล้วก็สามารถนำทักษะทางด้านศิลปะที่เราได้รับการเรียนเนี่ยเอามาใช้เป็นอาชีพอิสระได้นะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินอิสระหรือว่าสามารถนำทักษะด้านศิลปะเนี่ยไปสอนให้กับเด็กที่อยากจะเรียนศิลปะนะครับอาจจะไปเปิดคอร์สนะครับ นอกจากการที่เป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักเนี่ยยังสามารถ นำไปเป็นการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าการสร้างต้นกล้าศิลปะ ขึ้นมาใหม่ได้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เยี่ยมไปเลยนะครับ
สุดท้ายนะคะก็คือจุดเด่นของสาขาเราค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือสาขาเราเนี่ยเรียนทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับศิลปะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องๆคนไหนที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยชอบทำงานอะไรถนัดด้านไหนเนี่ยการเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็อาจจะทำให้น้องๆได้รู้นะคะ ว่าตัวเองชอบทำงานแบบไหน แล้วก็ถนัดงานด้านไหนค่ะ
แล้วก็อย่างต่อไปนะครับสาขาศิลปศึกษาของเรานะครับเป็นเพียงหนึ่งสาขาเท่านั้นนะครับที่มีอาคารหรือว่าตึกเรียนเป็นของตัวเองนะครับที่แยกออกมาจากคณะครุศาสตร์อย่างสิ้นเชิงนะครับนั่นนั่นทำให้เรานะครับมีพื้นที่ในการสร้างผลงานศิลปะหรือว่าทำงานศิลปะได้อย่างเต็มที่นะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีห้องเรียนหรือว่าห้องปฏิบัติการทางด้านศิลปะอย่างมากมายนะครับภายในห้องนะครับก็จะมีอุปกรณ์การทำงานทางด้านศิลปะนะครับอย่างมือแบบมืออาชีพเลยนะครับที่เพียบพร้อมสำหรับนิสิตทุกคนที่สามารถเข้าที่ที่จะเข้ามาเรียนในที่ จุฬาแห่งนี้ได้นะครับในสาขาของเราได้
ค่ะ อย่างภาพซ้ายมือที่น้องๆเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นภาพห้องเรียน drawing ของพวกเราเองค่ะ โดยน้องๆเนี่ยก็สามารถเลือกมุมที่น้องๆอยากวาดได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนภาพขวาของเรานะคะ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นประเพณีของตึกเราเลยค่ะ
ใช่ฮะ
เป็นประเพณีที่น้องปีหนึ่งเนี่ย จะได้เพ้นกำแพงตึกนะคะ ตามโอกาสสำคัญสำคัญ ของตึกเราค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
จะเป็นงานเกษียณนะครับหรือว่างานคัตเอาท์เปิดตัวของนิสิตปีหนึ่งนะครับ
โดยคัทเอาท์เปิดตัวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการแนะนำตัวให้พี่ๆในตึกเนี่ยได้รู้จักผ่านภาพวาดบนกำแพงของเราเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไร หรือว่าน้องๆคนไหนที่อยากเข้าสาขาวิชานี้ก็พี่ก็ฝากสาขาวิชาศิลปศึกษานะคะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเล็กๆน้อยๆของน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ไว้ใน ของน้องๆทุกคนด้วยนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย